ลุ้นรีเทิร์น เอกอดีตสามีเก่าบุ๋มปนัดดา ควงกันเดินช้อปปิ้งหลังเพิ่งประกาศเลิกได้ไม่นาน ถือเป็นพิธีกรมากความสามารถและอดีตนางสาวไทย สำหรับสาวบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี หลังจากพบรักครั้งใหม่กับสามีคนปัจจุบัน คุณเอกรินทร์ และก็ได้เลิกลากันในที่สุด โดยสาวบุ๋มได้บอกว่า ไม่เคยคิดล่วงหน้ามาก่อนว่ามันจะเป็นแบบนี้ เราทำทุกอย่างดีที่สุดแล้ว แต่ในเมื่อมันไม่ลงตัว เราก็เลยต้องหาทางออก ต่างฝ่ายต่างมีชีวิตที่ต้องการ ถ้าอยู่ด้วยกันต่อไปอาจจะต้องเสียเวลา ในเวลาต่อมานะคะ คุณบุ๋มปนัดดาได้โพสต์รูปลงใน อินสตาแกรม นะคะ หันหน้าพึ่งธรรมะ ขอไปแสวงบุญไกลถึงอินเดียเป็นเวลา ห้า วัน หลังประกาศเลิกลากับสามีรุ่นน้อง อีกทั้งยังกำชับถึงประเด็นครอบครัวว่าไม่ขอพูดอะไรมาก เราไม่ได้ทะเลาะกัน และยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ แต่ล่าสุดนะคะ ทำเอาบรรดาแฟนคลับถึงกับงงไปตามๆกันเลย เมื่อจู่ๆทางด้านอดีตสามีเก่าอย่างคุณเอกรินทร์นะคะ ได้โพสต์รูปภาพของคุณบุ๋มปนัดดาและก็ลูกสาวคือน้องอันดา ขณะที่ไปเดินเลือกซื้อของอยู่นะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่ง หลังจากที่คุณบุ๋มเนี่ยเพิ่งออกมาประกาศว่าหย่าขาดกับอดีตสามีได้เพียงไม่นาน โดยทางด้านหนุ่มเอกนะคะ ได้โพสต์รูปพร้อมกับข้อความเอาไว้ว่า เพนกวินมาช้อปปิ้ง และก็แท็กไปที่คุณบุ๋มนะคะ ทั้งนี้เนี่ยมีบรรดาแฟนคลับนะคะจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น แล้วก็ให้กำลังใจทั้งคู่ และเรียกร้องขอให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาคืนดีกันไวๆ และก็ให้กำลังใจหนุ่มเอกด้วยนะคะว่า ง้อคืนดีคุณบุ๋มซะ ให้ไวๆเลยนะคะแต่ภายหลังเนี่ยหนุ่มเอกก็ได้ลบรูปภาพดังกล่าวออกไปจาก ไอ จี ส่วนตัว หลังจากที่ลงไปได้ไม่นาน แต่ก็ไม่พ้นสายตาของชาวเผือกหรอกนะคะ เราก็แคปเอามาไว้ให้ดูนะ อ่า ลองดูนะคะว่าหน้าตาของโพสต์มันเป็นยังไง ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ก็มีคอมเมนต์ มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เช่น ชีวิตที่ทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น คือชีวิตที่มีคุณค่า อยากให้คุณเอกอยู่เคียงข้าง และเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณบุ๋มตลอดไปค่ะ มาอยู่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วเริ่มต้นกันใหม่นะคะ อยากให้ดีกัน เป็นกำลังใจให้นะคะ รีเทิร์นกันนะคะคุณเอก โอ้ยยิ้มตามเลยค่ะ นะ ส่วนใหญ่ก็ลุ้นนะว่าจะดีกันหรือเปล่านะคะก็น่าจะมีแววนะ จริงๆแล้วก็ มันไม่ได้มีมือที่สามอ่ะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของเวลาอะไรอย่างเงี้ย เราก็รอลุ้นละกันนะว่าคุณบุ๋มเขาจะใจอ่อนไหม <laughs> ดูท่าทางคุณเอกก็ยังตามง้ออยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะ เวลาที่เขามีอะไรเคลื่อนไหวเราจะเอามานำเสนอนะคะ ลงในช่องนี้เผือกข่าวดังค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ